จิโก้คือเก่า
คลิปอื่นมีแต่หกสิบเจ็ดสิบคลิปนั้นละพันสอง
นี่ครับ สวัสดีครับ เพื่อนสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับ ช่อง Sanya ครับผมนะครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันเอ่ยนะครับ นี่ครับ เรามาซ่อมเครื่องตัดหญ้ากันนะครับ อาการนะครับ ใบไม่หมุนนะครับ เนี่ยอาการใบไม่หมุนนะครับ อาการใบไม่หมุนนี่ครับ ฟันมีอาการลักษณะอย่างนี้นะครับ เอ่อบ่งบอกได้เลยนะครับ ว่าน่าจะเป็นเฟืองรูด ลูกปืนแตก แกนรูดนะครับ และนานาปัญหานะครับนะครับ วันนี้เราเราเอาแบบง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็จบจบเดียวเลยครับ นี่ครับ เปลี่ยนยกคันเลยครับ นี่ครับ เอาอย่างนี้มาเปลี่ยนเลยนะครับ นี่ครับ ก็ไม่แพงไม่แพงนะครับ ดีกว่าซ่อมครับ ซ่อมนี้ถ้าเราเปลี่ยนอะไรนะครับ ครบทุกตัวนะครับ แพงกว่ายกชุดอีกนะครับ อันนี้เราก็ได้ใหม่นะครับ อันนี้อันนี้เป็นนายช่างเรานะครับ นี่ครับนายช่างเรานะครับนายช่างเราก็ขมักเขม้นนะครับ ในการประกอบนะครับนี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็กำลังประกอบนะครับตระกูล สี่หนึ่งหนึ่งนะครับ มากิต้านะครับมากิต้าไม่ต้องพูดถึงนะครับ ซ่อมถ้าเป็นแกนแท้โอ้โหแพงนะครับนะครับ ถ้าเป็นของแท้นะครับ อันนี้ก็เป็นของทั่วไปนะครับนี่ครับ ก็จะรูดนะครับนี่ครับ ตัวนี้เขาเรียกหัวเกียร์นะครับ หัวเกียร์นะครับรูด อาการที่รูดนะครับ ก็คือใช้ตัดต้นไม้นะครับ ใช้ตัดต้นไม้นะครับทำให้ทำงานหนักเกินนะครับนะครับ เครื่องตัดหญ้าก็คืออุปกรณ์ไว้ตัดหญ้านะครับนะครับ แต่คนส่วนมากก็เอาไปดัดแปลงตัดไม้เอ่ยนะครับ หรือตัดหญ้าที่มีขนาดต้นไม้ที่มีขนาดเล็กนะครับ ก็ตัดนะครับ อันนี้ก็ทำให้เสียได้นะครับ อันนี้เราก็ทำการเปลี่ยนยกเลยนะครับนะครับ ถ้าถ้าเกิดเสียเสียหนักๆอย่างนี้นะครับ เปลี่ยนยกเลยนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนอะไรครบทุกชิ้น แพงแน่นอนนะครับ ไม่คุ้มนะครับ ไม่คุ้ม ไม่ไม่สมควรนะครับ ถ้าเป็นเปลี่ยนตัวสองตัวนะครับเปลี่ยนได้ครับนะครับ เปลี่ยนได้ซ่อมได้นะครับ นะครับส่วนมากทุกวันนี้นะครับ ไม่ค่อยนิยมซ่อมนะครับ ถ้าไม่ใช่มากิต้าแท้นะครับ นะครับเพราะว่าเครื่องใหม่ก็ราคาถูกมากนะครับพันกว่าบาท นะครับ แต่ก็ตามราคานะครับ พันกว่าบาทอาจจะ ซื้อมาเดือนเดียวพัง หรือปีหนึ่งพังสองปีพังก็แล้วแต่นะครับ อยู่การใช้งาน นะครับ ถ้าให้ดีก็ซื้อ เอ่อประเภทมีคุณภาพนิดนึงนะครับ เป็นมากิต้าโรบินนะครับมิซูนะครับ ต่างๆนะครับ ราคาก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ร้านขายนะครับ ของของถูกดี หายากนะครับ ผมว่า ส่วนมากก็จะมีราคานิดนึงนะครับ เจ็ดแปดพันนะครับขึ้นไปนะครับ ก็ ก็ตามราคานะครับ ดีดีแน่นอน แต่ตัวนี้นะครับที่ใช้มาก็ ตัวนี้น่าจะซื้อมานานแล้วครับ ราคาหลักประมาณ สามสี่พัน นะครับ แต่แต่ก่อนนะครับ ทุกวันนี้ก็เหลืออยู่ พันกว่าบาทนะครับ เกือบสองพัน นะครับ แล้วแต่ร้านนะครับ แต่คุณภาพอะไรรู้สึกว่าจะ กองแกงนิดนึงนะครับ เหมือน เหมือนเหมือนกับว่า ถ้าเราไม่ระวังก็พังอะครับ เอาง่ายๆนะครับ ยังไงก็ ท่านผู้ชมนะครับ ก็พิจารณาเอานะครับ จะใช้แบบไหนทำยังไงอะไรยังไง นะครับ ก็พิจารณาเอาแต่ในฐานะที่ผมเป็นช่างนะครับ ผมแนะนำเลย นะครับ ถ้าจะซ่อมเป็นเอ่อหลายๆชิ้นหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ผมว่าซื้อใหม่มันเลยดีกว่า นะครับ คุ้มกว่าเยอะนะครับ นะครับ อันนี้ก็ยกชุดอย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้ครับ ก็ไม่แพงนะครับ ไม่แพง
ตัวนี้รู้มาจะใส่ของแม่
นะครับ ตาม อันนี้เป็นมิตซูนะครับ อันนี้เป็นก้านของมิตซูนะครับ มิตซู ก้านมิตซูนะครับ ก้านตัวนี้ก็จะ ก็คุณภาพดีกว่าทั่วไปนะครับ นิดนึงนะครับ นิดนึง เอาง่ายๆก็คือ ดีกว่าทั่วไปนิดนึงนะครับ คุณภาพดี ประมาณปานกลางนะครับ <laughs> จะดีเลยก็ไม่ใช่ครับ จะถูกเลยก็ไม่เชิง นะครับ ตัวนี้จะเป็นคุณภาพดีนิดนึง นะครับ ของถูกก็มีครับ แต่ก็ตามราคาครับ ตอนนี้ช่างกำลังประกอบนะครับ จุด ตัวนี้จะ แกนตัวนี้ ตัวนี้จะใช้เกี่ยวกับใช้กับมากิต้าได้โรบินได้ มิซูได้นะครับ แกนตัวนี้ สปริงเด้ นวด
ฮะ
สปริงเด้
อยู่ไส
สปริงตรงกลางไหม
บ่มีหรอ
อ๋อเงียบไปแต่ว่า
ไม่มี
หายเกิน
รู้ครับ
คนละรุ่นคนละรุ่น ถึกละใส่ถึกละ
อืม
แต่ว่ามันบ่มีแต่สปริง
คิดว่ามีตัวจับล็อกไปดีกว่า
แม่นล็อกไว้มันก็อยู่เลย นี่ไหม กันตัวนี้นะเลี้ยวไปเลี้ยวมาสินะ
อืม
เข้าไว้ตลอด โอ้ยมืดมืดนิดนึงครับ ย้อนแสงครับย้อนแสง ครับพี่น้องครับย้อนแสงครับพี่น้องครับ ทนเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย ภาพบ่ชัดปานใด บ่มีเงินซื้อกล้องใหม่ครับ
พ่อ เวิร์กเลย อันเนี้ย เวิร์ก
นะครับก็เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทาง ครับ สงสัยแนวไหนนะครับ อ่าสงสัยแนวไหนข้องใจตรงไหนนะครับไม่เข้าใจตรงไหน ก็พิมพ์สอบถามได้นะครับ อันนี้เป็นเครื่องนะครับ เครื่องสูบเดียวนะครับสองจังหวะนะครับ
ของเรา
มีสองทีนะครับ ในเป็นการหล่อลื่นนะครับลูกสูบแหวน แล้วก็ข้อเหวี่ยงนะครับ ก็จะใช้สองที นะครับแล้วก็มี มีลีดนะครับมีคอลีด นะครับ เป็นเครื่องสองจังหวะ สองลูกสองแหวนนะครับสองแหวนตัวนี้จะเป็นสองแหวน นะครับซ่อมง่ายครับซ่อมง่าย อันนี้ส่วนมากเขาจะไม่เรียกซ่อมครับ เขาจะเรียกเขาจะเรียกว่าเปลี่ยนอะไร <laughs> แบบนี้ก็ยกชุดครับ เปลี่ยนอะไรเลยครับ ง่าย ง่ายสำหรับคนไม่เป็นครับ ยกชุดใหม่ใส่จบเลย
โน่ โน่เอากระดง
อันนี้เขาเรียกว่าแฮนด์
เนาะ
นะครับ เหมือนแฮนด์จักรยานเลย
กระดง
หรือบางคนจะเรียกว่ามือจับ หรือบางคนจะว่า แล้วแต่นะครับ คันเร่งนะครับ นะครับแฮนด์ แต่ผมเรียกว่าแฮนด์ นะครับ แฮนด์ แฮนด์นี่มือนี่เนาะ
มือ
แฮนด์นี่คือมือ ถ้าเราพูดจริงๆก็ภาษาไทยก็มือจับนะครับ นะครับ มีสายคันเร่งนะครับ เอาไว้บังคับความเร็วรอบของ เครื่องยนต์นะครับ อันนี้ก็เสร็จนะครับ ลอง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  อันนี้ถึงขั้นตอนการลองแล้วครับ น้ำมันไม่มี ครับ แฮนด์หรือมือจับนะครับเราก็ปรับปรับได้นะครับ ปรับตาม เสรีระร่างกายของเรานะครับ มันชิดเกินไปแล้วก็ขยับออกนะครับ
ไปกว้างนะ
หรือมันไกลเกินไปแล้วก็ขยับเข้ามาหาคนนะครับ อันนี้มันขยับได้นะครับ แล้วก็ปรับได้ ขยับเข้าขยับออกนะครับ ตามร่างกายเรานะครับ แขนยาวแขนสั้นแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ
มาไอ้แม่ เอาถังนะ สลับถัง
เป็นหยัง แตกบ่
ให้เอาถังง่ายใส่มันแตก บ่แล้วมือ
เครื่องตัวนั้นซื้อมาเท่าไหร่หูจักบ่วุฒ
ตัวไหน
นั่นตัวนั้น
เท่าไหร่
ซื้อมาสี่ร้อยห้าสิบ
ขายบ่ห้าร้อย
มาครบชุดเลย
ขายบ่
ขายยังไงบ่มีเครื่องอยู่ <laughs>
ซื้อเอาเนี่ย
ซื้อมาสี่ร้อยห้าสิบ เขามาเทิร์นไหมครับเคลื่อนเครื่องใหม่
อ๋อเอามาเทือน
หัวบ่ work เลย
เครื่อง เครื่องนี่แห้งกว่าเครื่องนั่น
ตัวนี้มันสี่หนึ่งห้าไง ความเร็วรอบน่าจะอยู่ไสเอ้าระบบมันก็ได้เท่ากัน
ตัวตัวตัวนั้น เร่งให้แห้งจัง จังไปไป
ต้องเปลี่ยนอันนั้นอาการนั้นต้องเปลี่ยนคาดไหมคาดน่าจะเบิด
แต่เครื่องนี่แห้งเลย อ่ะมันแตก เริ่มคิดพ้อมื้อนั้นเอาอัน เอาหยังก่อนวะเอาอัน ของเพิ่นเอาอันนั้น เอาพลาสเตอร์ปิดไว้เนาะมันถูกน้ำมันบัดนี้ หามเอ้ยลิตรหนึ่งไปได้น้อยเดียว อันนี้ก็บ่แม่นถังมันเว้ย วุดแยกอะไหล่มาใส่กัน
แยกอะไร
หลวม
จากคันใด
ถัง
ฮะ
ถังไอ้เครื่องตัวอยู่ข้างฟ้า
เครื่องเขาเจ้าอีก
เครื่อง อื้อ เครื่องเขาเจ้า เพิ่นบ่ขาย ถามซื้อเพิ่นอยู่ เครื่องยังดีดีน่ะ มันร้างแค่นั้น คล้ายคล้ายว่าลูกสูบมันติดแหม มัน มันดึงบ่มาแหม
ฮะ
มันดึงบ่ไป
ดึงเข้าไปสปริง
แม่นบ่
สปริงทางนี้ขาด
บ่
เปลี่ยน
ถามซื้อเพิ่นอยู่เดะสอง เพิ่นถิ้มไว้เทิงเรือนสองเครื่อง อื้อ เครื่อง เฮ้ย ใหม่ใหม่เลยใหม่ใหม่เลย
อืม
เบิดก็บ่ขายบ่ แยกเอาอะไหล่เลยนะ คาบูนี่ซื้อมาใหม่ กูถอดเอาเบิดเลย <laughs> วุฒิเอาของวุฒิถิ้มไว้ให้
แต่อย่าลืมเด้ออย่าไปทิ่มเด้ออันนี้อันอันค่อยนี่ เครื่องนี้เนี่ยเปลี่ยนค่อยใหม่แม่นบ่
แม่นตัวนี้ล่ะ
โอ้ยอันนี้มันค่อยแท้เด้เนี่ยอย่าลืมได้ไปทิ่มเด้อค่อยตัวนี้ <laughs> ค่อยแท้เครื่องนี้เด้อไอ้ค่อยค่อยแท้เด้อค่อยแท้ครับบูดีเด้อเครื่องนี่รอบนี้จวดเลยแม่นบ่พูดว่า
แรงอีหลี
อืมตั้งแต่เปลี่ยนอันค่อยมาแห้งบ่
อื้อ แรง
มันบ่ได้อยู่ที่แนวอื่นเด้ของปลอมของเทียมนี่เศร้าโลดเห็นหลายคนแล้วซื้ออันถูกๆมาใส่น่ะเครื่องนี่สำคัญเลยค่อยคันค่อยแท้นี่มันไฟมันแม่นยำเด้
เร่งออกขึ้นแรง
เออเร่งก็เร่งก็รอบได้เห็นบ่
อืม
จวดจวดโลดคันของปลอมบัดนี้จักกระตุกเนี่ย <laughs> จักรอบบ่ขึ้นเร่งไปเนี่ยรอบเบิดซื่อๆนี่
บอกจังหวะนี้ก็ มัน
ฮะ
อยู่บนมันมี
ไม่ตึงดีเนาะ
อืม แต่มันมีมันออกไหมมันสีตัวไหน
พักไว้ก่อนพักไว้จักสิบมันอบมันใส่ในถุงมาแล้วบ่เปิดบ่เคยมัน
อืมมันเอาบ่สุกใช่ไหม
ได้เขามีเยอะนั่นของแท้บ่ทันได้แยะบ่ทันซ่อมแท้เลยเด้อน่ะมากีตาร์แท้เลยเด้อน่ะ
เออ เครื่อง
นั่นน่ะอยู่หั่นมากีตาร์แท้เลยเด้อน่ะนั่นเด้หัวเหอของแท้เบิดเด้อ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแสดงว่าเครื่องนี้ไหม้ไปเรื่อยเด้ <laughs> เบิดโตบ่เหลือหยังเป็นของมันจักอัน
อืม
เอาคักโอ้ย
คาบูก็ไปเอาใหม่มาใส่
อืมอืมอืม
ถังน้ำมันก็เอาของใหม่มาใส่ ไฟไฟก็ใส่ใหม่ คานก็ใส่ใหม่ อันนี้ก็ใส่ใหม่ <laughs> เหลือแต่ตัวเครื่องบ่
อืม ว่าแต่สองที่ให้มันใส่ให้มันพอดี อย่าให้มันน้อย
ประมาณ โดยประมาณแล้วลิตรหนึ่งต่อจักฝา
เอาแบบ แบบบ่ไอ้สองที่ธรรมดาทั่วไปนี่เนาะที่เราใช้นี่
ฝาเขียวนี่
อ่าใส่ อ่าสองลิตรสองลิตรต่อสามฝา ก็ตกว่าฝาครึ่งแหม
ถ้าลิตรละสองฝาเป็นใด
คันลิตรละสองฝานี่หมายถึงว่าคนคนคนตัดนั่นต้องรุนแรงจักหน่อย แบบคนมักส่วนจวดๆนะเอาง่ายๆคนมักจวดๆ คันคนตัดธรรมดาจืดๆนั่นไปบ่ต้องบ่ต้องหลายปานนั้น เครื่องสิบ่ค่อยพัง
หอไปรับในผักหวานให้แม่แหน่สรุปมันเป็น
อืม หึ
อิหยัง ยกเครื่องขึ้นเด้อ ไต่เครื่องวะ
บ่มีไปไส
เอา เด้เด้
ข้างนี้ มันซ่อมแล้วน็อตหาย
น็อตเหลือน็อตเหลือนี่คือมันมันบ่ครบเด้ น็อตเหลือคือใส่บ่ครบ อืม
อุดใส่ลิตรหนึ่งสองฝาเลย
ที่ทั้งสองฝาเครื่องมันสิดีดีขนาดเครื่องร้อนมันสิดีเลยล่ะ แต่ว่าคันเครื่องเย็นโอ้ยควันบ่ตวด
มุดว่าแบบคล้ายคล้ายเครื่อง
อืด
อั่น ตัดไม้คือกัน ใส่น้อยนี่แบบอาการเพิ่นมาโลดเดะ ฝากว่ากว่าสองฝา ลิตรหนึ่งสองฝากว่าเลยล่ะ
โอ้ยเลื่อยเลื่อยเครื่องเลื่อยไม้มันต้องใส่สองอยู่แล้ว เครื่องตัดเครื่องตัดไม้มันบ่ได้อันนั้นแหม มันแบบ ใช้แรงอยู่แต่มันบ่ถึงขั้นเลื่อยนะเลื่อยนี่ใช้แรงกว่า วุฒิว่าบ่
อืม มันกำมันเร่งตลอด
มันเละเออแม่นเลื่อยนี่ใช้แรงกว่า
มาพอดีเลยกำลังฝนตก
เฮ็ดหยัง
สั่นมันจะแปลกยอด
ขออนุญาตครับ
เอาไปพ่อ
ตกใจเบิด
สามสิบเจ็ดจุดสี่
แม่ก็ยังสามสิบเจ็ด
ไข่ขึ้น ฮะ
ขี่รถไปแม่ก็ยังสามสิบเจ็ดตามไปกินขนมนะคะ
สามสิบหกจุดแปด
ห่อนก็ห่อน
โอ้ยยี่สิบกว่านาทีแหม่เบิด อันเขาเจ้าคือสิว่าเนาะโอ้ยบ่เบิ่งได้โดนบ่นี้ดอกก็สิว่า <laughs> โอ้ยสิบ่เบิ่งโดนบ่นี้ <laughs> บ่สิได้ลองบ่ได้ลองเทื่อเขาสิงงแหล้วเอ้ยเฮ็ดอีหยังน้อสิว่า
โอ้
น้ำมันบ่มีบ่นี่
มา
บ่ต้องลองแสดงจบเนาะจบงานเนาะ
จบ
อ่าจบงานครับผม